ใครมันจะไปเชื่อว่ามะละกอดิบแบบนี้ก็เอาไปทำเฟรนช์ฟรายได้วิธีทำยังไงเดี๋ยวตั้มพาไปดูกันครับตั้มไปเห็นเมนูนี้จากช่องโอโมเชลเปอร์มาครับน้องๆเนี่ยทำอาหารน่ากินมากไปเจอเมนูนี้อยากจะลองทำตามเลยครับอื่นเลยก็เอามะละกอไปล้างแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะแนะนำว่าถ้าหั่นยิ่งเล็กได้เท่าเฟรนช์ฟรายยิ่งดีเลยพอเราหั่นมะละกอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราไปเตรียมน้ำต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่ด้วยผงขมิ้นชันให้ตั้มเดานะครับเจ้าน้ำขมิ้นชันตัวนี้จะทำให้มะละกอของเรากลายเป็นสีเหลืองเหมือนเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วเราก็เอามะละกอที่เราหั่นไว้ลงไปต้มได้เลยตั้มก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าต้องต้มประมาณไหนถ้าต้มนานไปตั้มคิดว่าเนื้อข้างในจะเละครับเอาแบบกึ่งดิบกึ่งสุกไปนิดนึงละกันแล้วเราก็ตักพักเอาไว้ครับพักเอาไว้แค่พอหมาดๆนะครับไม่ต้องแห้งมากเพราะเดี๋ยวเราต้องไปคลุกแป้งข้าวโพดครับพอเริ่มหมาดๆได้ที่แล้วเราก็จับไปคลุกกับแป้งข้าวโพดได้เลยคลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับเพราะว่าตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยจะทำให้เขากรอบเหลืองเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยคลุกไปแล้วมีส่วนที่หนาเกินเราก็ล่อนๆออกนิดนึงครับแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราหั่นไว้จะหมดหน้าตาหลังคลุกแป้งก็จะประมาณนี้เลยเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปลงทอดกันครับวิธีการทอดก็เหมือนทอดเฟรนช์ฟรายทั่วไปเลยครับใช้น้ำมันร้อนเอาแค่พอเหลืองกรอบก็สามารถเป็นเฟรนช์ฟรายได้แล้วทุกคนดูดีเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่ามะละกอก็สามารถเอามาทำเฟรนช์ฟรายได้แล้วหน้าตามันก็ดันเหมือนเฟรนช์ฟรายอะไรขนาดนี้เดี๋ยวลองไปชิมกันดูดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างพอชิมเข้าไปคำแรกนะครับความรู้สึกแรกก็คือกรอบก่อนเลยก็จะนุ่มมีรสชาติหวานนิดๆของมะละกอครับมันก็อร่อยไปอีกแบบ
มี พอดี ช่องน้อง แล้ว ก่อนอื่น ครับ พอเรา ครับ ทัน ครับ ครับ อันนี้ เพราะว่า ก็ เสร็จ ครับ คลุก พอ ทำ ครับ เรียบ วิธี ทอด ตั้ม ได้ นี้ บ้าง ด้าน ครับ มัน
แต่ว่ามีความมันไม่เท่ากับมันฝรั่งจริงๆครับแต่ถือว่ากินแทนกันได้อยู่ที่ยังไม่เคยลองทำแนะนำลองทำดูนะความชอบคนเราอาจจะไม่เหมือนกันออกมาแล้วพี่ๆอาจจะชอบมากก็ได้ครับ
ใคร ครับ ทำ